สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ อนุชานะครับ สวัสดีเพื่อนๆใน Facebook Line Instagram TikTok นะฮะ หรือ YouTube นะครับ ก็ผมมีเพลงหนึ่งนะครับ เป็นเพลงให้กำลังใจนะครับ จากพี่พลพลนะครับ ร้องโดยอนุชา พละเยอะนะครับ ชื่อเพลงว่ายังยิ้มได้นะครับผม หลายครั้งที่ชีวิต เจอกับปัญหา ทำให้ใจเธออ่อนล้าลงบ้างไหม ฉันถามด้วยความรัก ถามด้วยความห่วงใย ไม่ได้ดูถูกเธอ หวังแล้วก็ผิดหวัง มาตั้งกี่ครั้ง เธอก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่จากไป ฉันรู้มันยากนักที่รักฉัน นั้นขอบใจ เธอเหลือเกิน เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย และวันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ไม่คิดจะยอมแพ้ เราต้องไม่แพ้ แค่เพียงทางไม่มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน ขุนเขาหรือขวากน้ำด้วยรักมันคงไม่ยากเกิน ที่จะเดินไปให้ถึง ปลายทาง อ่ะสั่งเบียร์ได้เลยนะครับผม <laughs> อ๋อไม่ใช่ เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย และวันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ไม่คิดจะยอมแพ้ เราต้องไม่แพ้ แค่เพียงทางไม่มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน ขุนเขาหรือขวากน้ำด้วยรักมันคงไม่ยากเกิน ที่จะเดินไปให้ถึงปลายทาง ยังยิ้มได้นะครับ อ่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะครับ ส่วนผมก็ สู้ต่อไปนะครับเดือนนี้ก็ ยอดน้อยนะครับยอดจอง ลดลงนะกว่าจะจองได้ก็เหนื่อยนะครับแต่ก็ยังมีคนซื้อนะครับยังมีนะ แต่อาจจะไม่ดีเท่าสถานการณ์ปกตินะครับ อ่ะต่อเลย เพลงนี้อยากร้องนะ ชื่อเพลงว่ารอนะครับจริงๆผมก็มีเพลงของตัวเองนะครับชื่อเพลงว่ารอเหมือนกันนะครับ อ่ะลองเลยนิดหน่อยนะเพลงตัวเองนะ สักครู่แล้วกันนะครับ เพราะใจที่รอมานานทรมานในใจยังว่างอยู่ ห่วงเธอทั้งที่รู้ไม่มีวันที่เธอจะคืนกลับมาฉันเองก็รอมานาน ทรมานในใจก็รู้ว่า ขอเพียงได้เห็นได้เพียงสบตา ฉันหวังสักวันที่เธอ เพราะใจที่รอมานานทรมานในใจยังว่างอยู่ ห่วงเธอทั้งที่รู้ไม่มีวันที่เธอจะคืนกลับมาฉันเองก็รอมานานทรมานในใจก็รู้ว่า ขอเพียงได้เห็นได้เพียงสบตา ฉันหวังสักวันที่เธอ จะกลับมา ชื่อเพลงว่ารอนะครับ <laughs> ก็รอต่อไปนะครับ หมดโควิดค่อยอัดนะครับเข้าห้องอัดนะครับ โถ <laughs> เอามารอจากวงกลานะครับ เปลี่ยนตัวเองให้มืดมน อย่างคนที่ไร้ความคิด ปล่อยชีวิต ยึดติดกับคำว่ารอ ในความรัก ในความหวัง มีความช้ำมีซ้ำรอยต่อ ตอกย้ำว่าต้องรอ เรื่อยไป กับความรัก ที่เลื่อนลอย ที่ลดน้อยลงทุกที เท่าที่มี ข้างกายคือความเงียบเหงา อยากมีเธอเคียงข้างกายไขว่คว้าได้เพียงแค่เงา อ้างว้างและเหน็บหนาวเหงาในหัวใจ เหนื่อยและท้อ ต้องรออย่างนานเท่าไร ยิ่งหวัง ของเรามันคงสุดทาง เหนื่อยเพียงไหน เมื่อมันยิ่งรอยิ่งหมดความหวัง ความฝัน คงไม่มีวันเป็น จริง เหนื่อยและท้อ ต้องรอไปถึงเมื่อไหร่ ความหวังยิ่งไกลออกไปทุกที เหนื่อยและล้า ไขว่คว้าเท่าไรไม่ถึง เธอสักที สิ่งที่เจอวันนี้ฉันมีแต่ความว่างเปล่า เจอวันนี้เจอวันไหน จะยังเฝ้ารออย่างนี้ กี่เดือนปี เลยผ่านจะรอเรื่อยไป ด้วยดวงใจ ที่มั่นคง จะนานแสนนานเท่าไร แต่หัวใจ ยังย้ำทุกวันว่ารอ เหนื่อยและท้อ ต้องรออีกนานเท่าไร ความรัก ของเรามันคงสุดทาง เหนื่อยเพียงไหน เมื่อมันยิ่งรอยิ่งหมดความหวัง ความฝัน คงไม่มีวันเป็นจริง เหนื่อยและท้อ ต้องรอไปจนเมื่อไหร่ ยิ่งหวังยิ่งไกลออกไปทุกที เหนื่อยและล้าไขว่คว้าเท่าไรไม่ถึงเธอสักที สิ่งที่เจอวันนี้ฉันมีแต่ความว่างเปล่า สิ่งที่รู้วันนี้ฉันมีแต่คำว่ารอ รอนะครับ เอาถอดแว่นดีกว่า มึนหัวละ <laughs> แว่นปลอมนะครับ ใส่นานไม่ได้สายตาเสียนะฮะ ใส่เอาเท่นะครับ อ่ะผมร้อยเพลงแล้วกันนะครับ วันนี้อัดยาวเลย4เพลง3เพลงครึ่งนะอัดไป3เพลงครึ่ง อ่ะร้องเพลงลูกทุ่งนะครับอีกเพลงนะครับ ร้องเพลงจาก นักร้อง ชื่อดังนะครับเป็นทั้งตลกด้วยนะครับจาก คุณยิ่งยง นะฮะ ขายโสมนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับผมไม่ได้มาขายนะครับขายรถนะผมขายรถ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับท่านใดอยากจะเทิร์นรถเช็คราคานะครับตีราคา ทักมาที่ผมเลยนะครับ ก็ รถญี่ปุ่น ก็รับซื้อนะครับรถยุโรปก็รับซื้อนะครับทุกรุ่นนะครับ ยกเว้นรถไถครับไม่ได้รับนะครับ นะเช็คราคาได้เลยนะครับ จะขายนะฮะถ้าจะขายรถ หรือถ้าจะซื้อรถก็อยากจะลองใช้เบนซ์อย่างเงี้ยก็ติดต่อผมได้นะครับหรือว่าจะเป็น BMW ก็หลักๆ2รุ่นเนี้ยผมจะพอจะรู้ข้อมูลนะครับเพราะอยู่กับวงการรถมาสักพักแล้วแหละนะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าอกหักเพราะรักเมียนะครับ ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้ว เคยรักเมียแน่วแน่ ไม่แปล เปลี่ยนผัน เมื่อมาเจอเธอ เก็บไปเพลอจนใจไว้ วัน ลงเอยเรารักกัน เบ่งบานอยู่ที่กลางใจ วันนี้มีใจแบ่ง ไปเป็นสอง ไม่รู้เมียจะต้อง ปวดใจ เพียงไหน กลุ้มใจจริง เก็บเธอไว้คงเป็นเรื่องใหญ่ เมียคงจะเสียใจ ขอไกลเธอ ร่างดา ฉันต้องอกหัก ก็เพราะรักเมีย ยอมเสียเธอไป ทั้งที่ใจไม่ปรารถนา ฉันทำเธอเจ็บ เจ็บจนมีน้ำตา อยากให้เธอรู้ว่าฉันช้ำอุรา แค่ไหน ยอมรับโดยดีว่ามีเจ้าของ ความรักเราจึงต้อง จืดจาง ห่างหาย หากบุญมีพอ ชาติหน้าขอรักเธอไม่นาย เจอกันเมื่อสายไป ทั้งที่ใจ รักกัน ฉันต้อง อกหัก ก็เพราะรักเมีย ยอมเสียเธอไป ทั้งที่ใจ ไม่ปรารถนา ฉันทำเธอเจ็บ เจ็บจนมีน้ำตา อยากให้เธอรู้ว่าฉันช้ำอุรา แค่ไหน ยอมรับโดยดีว่ามีเจ้าของ ความรักเราจึงต้อง จืดจาง ห่างหาย หากบุญมีพอ ชาติหน้าขอรักเธอไม่นาย เจอกันเมื่อสายไป ทั้งที่ใจ รักกัน สั่งเบียร์ได้ครับสั่งเบียร์ได้ <laughs> แถมอีกเพลงนะครับแถมอีกเพลงก็ เพลงนี้จากยิ่งยงยอดบัวงามนะครับ ก็วันนี้ผมก็ตั้งใจจะมาร้องเพลงให้ทุกท่านฟังนะครับในสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ เพื่อจะ ลืม เรื่องเครียดๆนะกับบ้านเมืองเรานะครับที่เป็นอยู่นะจะเป็นเรื่องโควิดก็ดีหรือว่าจะเป็น เรื่องของเศรษฐกิจนะครับเรื่องปากท้องและก็เรื่องของม็อบด้วยนะครับ ดีเราเสพข่าว ไม่ดีมากๆมันก็จะเครียดนะครับเป็นโรคซึมเศร้าอย่างผมเนี่ยผมไม่ได้ออกไปไหนเนี่ยผมก็มีอาการนะครับคือไม่ได้คุยกับคนไม่ได้พูดมัน เหมือนคนอึดอัดนะครับนะฮะก็เลยพยายาม มาเล่นดนตรีบ้างก็ดีหรือว่าจะไปที่เต็นท์ ก็มีบ้างนะช่วงนี้เริ่มออกจากบ้านแล้วนะครับ ก็พยายามจะมีรถคันไหนน่าสนใจก็จะมาเล่าให้ฟังนะเผื่อมีท่านใดสนใจรถนะครับ มีรถสวยๆเยอะเลยฮะเยอะเลยช่วงนี้นะครับ ก็น่าจะมีข่าวดีขึ้นนะครับกับสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้นะครับ ผมให้ประมาณตุลา ปลายตุลาพฤศจิกานะฮะน่าจะผ่อนคลายลงมานะครับตอนนี้ก็เครียดยอมรับว่าเครียดกันจังนะ อ่ะอีกเพลงแล้วครับเพลงนี้ เป็นแนวซอฟต์บ้างนะฮะ อ่ะขออนุญาตใส่แว่นอีกรอบ ปิดบังสายตา อ่ะทิ้งท้ายเพลงนี้นะครับชื่อเพลงว่าลมนะครับ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปใด กันนะ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหน เลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำมาจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอ อีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหน เลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พันพาเธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำมาจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง คนที่คอยตรงนี้เฝ้ารอคอยทุกวันเวลา เฝ้ารอคอยสายลมพัดพา เธอมาอีกครั้ง เอาวันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันหน้านะครับ